สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับสู่การเดินทางอันยิ่งใหญ่ ในห้วงแห่งปรัชญาพุทธศาสนา วันนี้เราจะมาไขปริศนาของคำหนึ่ง ซึ่งลึกซึ้งและท้าทายความเข้าใจของเรามากที่สุดคำหนึ่ง นั่นคือ สุญญตา หรือความว่างครับ เมื่อเราได้ยินคำนี้ครั้งแรก หลายคนอาจนึกถึงความว่างเปล่า ความไม่มีอะไรเลย แต่ในทางพุทธปรัชญา สุญญตาไม่ได้หมายถึงความว่างเปล่าเช่นนั้นเลยครับ ตรงกันข้าม สุญญตาคือแสงสว่างที่ส่องนำทางเราให้พ้นจากความทุกข์ เป็นความจริงแท้ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสรรพสิ่งทั้งปวง ลองหยุดคิดสักครู่ แล้วตั้งคำถามกับตัวเองว่า ตัวตนของเราคืออะไร สิ่งของรอบตัวเรามีแก่นแท้ที่ดำรงอยู่ได้อย่างถาวรหรือไม่ เราทุกคนมักจะใช้ชีวิตอยู่กับความเชื่อที่ว่า เรามีอยู่จริง ตัวตนของเราเป็นสิ่งคงทนถาวร และสิ่งของต่างๆ รอบตัวก็มีอยู่จริงตามที่เห็น แต่เมื่อเราพิจารณาให้ลึกซึ้งขึ้น เราจะพบว่าความเชื่อเหล่านี้อาจเป็นเพียงภาพลวงตาที่จิตปรุงแต่งขึ้นเท่านั้น สุญญตาคือคำตอบที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ เป็นความจริงว่าทุกสิ่งในจักรวาลนี้ ตั้งแต่ตัวตนของเราไปจนถึงภูเขา แม่น้ำ ดวงดาว ล้วนแต่ว่างจากความเป็นตัวตน ว่างจากสาระสำคัญที่แท้จริง และไม่มีแก่นสารที่เที่ยงแท้ถาวร ดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือ การลบความเข้าใจเดิมๆทิ้งไป สุญญตาไม่ใช่ความว่างเปล่าที่ไม่มีอยู่จริง หรือความว่างเปล่าแบบไม่มีอะไรเลย แต่หมายถึงการที่สิ่งทั้งหลายไม่มีอยู่ด้วยตัวเองอย่างเป็นอิสระ หรือมีแก่นแท้ที่ไม่เปลี่ยนแปลง ทุกอย่างล้วนเกิดจากเหตุปัจจัยและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ลองนึกถึงรถสักคันนะครับ เมื่อเราพูดถึงรถ เรานึกถึงรูปร่างภายนอก เครื่องยนต์ ล้อ หรือพวงมาลัย แต่ลองคิดดูว่า ถ้าเราถอดชิ้นส่วนรถออกทีละชิ้น สุดท้ายแล้วจะเหลืออะไรที่เรียกว่ารถอยู่ไหมคำตอบคือ ไม่มี เพราะคำว่า รถ เป็นเพียงชื่อเรียกที่สมมุติขึ้นมาเพื่อใช้เรียกการรวมตัวกันของชิ้นส่วนต่างๆ เท่านั้น ตัวตนของเราก็เช่นกันครับ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ตัวตนของเราไม่ได้เป็นสิ่งที่คงทนถาวร หากแต่เป็นเพียงการประกอบกันของสิ่งที่เราเรียกว่าขันธ์ห้า ซึ่งประกอบด้วยรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีความเป็นตัวเราที่แท้จริงอยู่เลย แนวคิดของสุญญตานี้ไม่ได้เป็นปรัชญาที่ลอยอยู่ในอากาศ หากแต่มีรากฐานอันมั่นคงในคำสอนของพระพุทธเจ้ามาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นในพระสูตรของฝ่ายเถรวาทที่กล่าวถึงการพิจารณาขันธ์ห้าว่าเป็นอนัตตา หรือในคัมภีร์ของฝ่ายมหายานอย่างปรัชญาปารมิตาสูตร ที่ขยายความถึงความว่างของสรรพสิ่งอย่างลึกซึ้ง การทำความเข้าใจสุญญตาจึงไม่ใช่แค่ท่องจำคำศัพท์ แต่คือการเปิดใจยอมรับความจริงอันยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต เป็นการปลดปล่อยเราจากพันธนาการแห่งความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เป็นเพียงภาพลวงตา
ช่วงที่ 2 เจาะลึกปรัชญาแห่งความว่าง ตอนนี้เราได้ทำความเข้าใจเบื้องต้นว่า สุญญตา คือความว่างจากตัวตน และความจริงที่สมมุติขึ้น ไม่ใช่ความว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรเลย วันนี้เราจะก้าวลึกเข้าไปในห้วงแห่งปรัชญา เพื่อสำรวจว่าเหตุผลและตรรกะใดที่รองรับแนวคิดอันยิ่งใหญ่นี้ หากเราต้องการเข้าใจว่าเหตุใดสรรพสิ่งจึงเป็นสุญญตา เราต้องหันกลับมาพิจารณาตัวเราเองเป็นอันดับแรก พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่เรารับรู้ว่าเป็นตัวเรานั้น หาได้มีแก่นสารที่คงทนถาวรไม่ หากแต่เป็นเพียงการรวมตัวกันอย่างหลวมๆของสิ่งที่เราเรียกว่าขันธ์ห้า ซึ่งได้แก่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ รูปคือร่างกายของเรา ซึ่งเป็นเพียงการประกอบกันของธาตุทั้งสี่ คือดิน น้ำ ลม ไฟ เวทนาคือความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือรู้สึกเฉยๆ สัญญาคือความจำได้หมายรู้ สังขารคือเจตนาและจิตปรุงแต่งทั้งหลายที่ผลักดันการกระทำ วิญญาณคือการรับรู้ผ่านอายตนะทั้งหก ในแต่ละช่วงเวลา ขันธ์ทั้งห้าของเราล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ร่างกายของเราแก่ชราลงทุกวัน ความรู้สึกของเราก็ไม่คงที่ ความคิดและความทรงจำก็เกิดขึ้นและดับไป หากไม่มีส่วนใดในขันธ์ทั้งห้าที่เป็นสิ่งคงทน แล้วสิ่งใดเล่าคือตัวตนที่แท้จริงของเรา เมื่อพิจารณาอย่างลึกซึ้ง เราจะพบว่าขันธ์ทั้งห้าล้วนเป็นเพียงกระบวนการที่เกิดขึ้นและดับไป ตามเหตุปัจจัย ไม่ได้มีเราที่เป็นเจ้าของ หรือควบคุมกระบวนการนี้ได้จริง แนวคิดนี้สอดคล้องกับหลักธรรมอันลึกซึ้งของพระพุทธเจ้านั่นคือ ปฏิจจสมุปบาท หรือการเกิดขึ้นพร้อมแห่งธรรมทั้งหลายเพราะอาศัยกัน หลักธรรมนี้สอนว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนดำรงอยู่ได้เพราะอิงอาศัยกันและกัน ไม่มีสิ่งใดสามารถเกิดขึ้นได้โดยอิสระ ดอกไม้บานได้เพราะมีน้ำ แสงแดด ดิน รถวิ่งได้เพราะมีน้ำมันและเครื่องยนต์ แม้กระทั่งตัวตนของเราก็เกิดขึ้นได้เพราะอาศัยขันธ์ทั้งห้า เมื่อเรามองเห็นความสัมพันธ์อันสลับซับซ้อนนี้ เราจะเริ่มเข้าใจว่าทุกสิ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งของโครงข่ายอันไร้ขอบเขตของเหตุปัจจัย ไม่มีสิ่งใดที่มีแก่นสารที่อยู่ได้ด้วยตัวมันเอง จากมุมมองของพุทธปรัชญามหายาน นักปราชญ์อย่างนาคาชุนได้ขยายความแนวคิดนี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ท่านสอนว่าสรรพสิ่งนั้นว่างจากสภาวะของตัวเอง นั่นคือไม่มีสิ่งใดที่มีคุณสมบัติที่คงที่ หรือเป็นอิสระจากปัจจัยภายนอก การที่เรารับรู้สิ่งต่างๆว่ามีอยู่จริง เป็นเพียงการบัญญัติขึ้น ตามเหตุปัจจัยที่มารวมกัน เช่น โต๊ะ ก็เป็นเพียงชื่อที่เราใช้เรียกไม้ที่ถูกนำมาประกอบเป็นรูปร่างหนึ่ง หากไม่มีไม้และช่างไม้ก็ไม่มีโต๊ะฉันใด ตัวตนของเราก็เป็นเพียงการบัญญัติขึ้นบนพื้นฐานของขันธ์ห้าฉันนั้น การทำความเข้าใจปรัชญาเบื้องหลังสุญญตา จึงเป็นการฝึกฝนให้เรามองเห็นความจริงของสรรพสิ่งอย่างเป็นกลาง ปราศจากอคติและการยึดมั่นถือมั่น เมื่อเรามองเห็นว่าทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจังทุกขัง อนัตตา และเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการที่เชื่อมโยงถึงกัน เราก็จะสามารถปลดปล่อยจิตใจจากความทุกข์ที่เกิดจากความหลงผิดในตัวตน และความยึดมั่นในสิ่งที่ไม่คงทนถาวรได้ในที่สุด
ช่วงที่ 3 การนำมาสู่การปฏิบัติและชีวิตจริง เราได้เดินทางสู่โลกแห่งปรัชญาของสุญญตา เพื่อทำความเข้าใจถึงความว่างจากตัวตน และความจริงที่อยู่เบื้องหลังสรรพสิ่ง ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะเปลี่ยนจากทฤษฎีมาสู่การปฏิบัติจริง เพื่อให้ความรู้ที่ได้มานั้น กลายเป็นปัญญาที่สามารถนำทางชีวิตของเราได้ การเข้าใจสุญญตาไม่ได้จบลงที่การรับรู้ด้วยสติปัญญาเพียงอย่างเดียว แต่ต้องอาศัยการลงมือปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงความจริงนี้ด้วยตัวเอง การปฏิบัติที่สำคัญที่สุดก็คือการฝึกสติและปัญญาครับ สติคือเครื่องมือสำคัญประการแรก ในการเข้าถึงสุญญตา สติช่วยให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงในปัจจุบันขณะ โดยปราศจากอคติหรือการปรุงแต่ง เมื่อเราฝึกสติ เราจะเริ่มสังเกตเห็นว่าอารมณ์ ความรู้สึก ความคิด หรือแม้แต่ร่างกายของเรา ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามธรรมชาติ ไม่ได้เป็นของเราอย่างแท้จริง ลองนึกถึงความรู้สึกโกรธ หรือความรู้สึกเศร้าที่เกิดขึ้นในใจดูนะครับ เมื่อเราฝึกสติ เราจะสามารถมองเห็นอารมณ์นั้นๆ ว่าเป็นเพียงสิ่งถูกรู้อย่างหนึ่ง ไม่ใช่ตัวเราที่กำลังโกรธหรือเศร้า ความโกรธเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ความเศร้าเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป การที่เราไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าอารมณ์เหล่านั้นเป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา จะทำให้เราสามารถปล่อยวางความทุกข์ที่เกิดจากอารมณ์เหล่านั้นได้ เมื่อสติของเราแข็งแกร่งขึ้น ปัญญาก็จะตามมา ปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติจะช่วยให้เราเห็นความจริงที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น คือการมองเห็นว่าทั้งความสุขและความทุกข์ก็เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัย ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของ เราจะเริ่มเห็นว่าความสุขไม่ได้ดำรงอยู่อย่างถาวร และความทุกข์ก็ไม่ได้เป็นสิ่งคงทน เมื่อเราไม่ยึดติดในความสุข และไม่ผลักไสความทุกข์ เราก็จะพบกับความสงบที่อยู่เหนือกว่าอารมณ์ทั้งปวง การปฏิบัติเช่นนี้ไม่จำเป็นต้องทำในสถานที่พิเศษ แต่สามารถทำได้ในทุกขณะของชีวิตประจำวันครับ ขณะที่คุณกำลังทำงาน ลองสังเกตความคิดที่วิ่งวนในหัวของคุณ หรือขณะที่คุณกำลังพูดคุยกับใครสักคน ลองสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ การฝึกสติในชีวิตประจำวันเช่นนี้จะค่อยๆ สั่งสมปัญญาให้เราสามารถมองเห็นว่า ทั้งความคิดและอารมณ์ต่างๆ ล้วนเป็นสุญญตา หรือว่างจากตัวตนที่แท้จริง เมื่อเราเข้าใจถึงความจริงของสุญญตา จากการปฏิบัติแล้ว ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ก็จะค่อยๆ คลายลง เราจะเข้าใจว่า ไม่เพียงแต่ตัวตนของเราเท่านั้นที่เป็นสุญญตา แต่สิ่งของภายนอกและผู้คนรอบตัวเราก็เป็นเช่นนั้น เราจะสามารถมองเห็นผู้อื่นได้อย่างเป็นกลาง เข้าใจในความเป็นไปของสรรพสิ่งทำให้เราสามารถลดความขัดแย้ง และมองโลกด้วยความเมตตาและกรุณามากขึ้น ดังนั้น สุญญตาจึงไม่ได้เป็นแนวคิดทางปรัชญาที่ห่างไกลจากชีวิต
หากแต่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการปลดเปลื้องความทุกข์ที่เกิดจากความหลงผิด ในตัวตนและสิ่งของที่เรายึดมั่นถือมั่น
ช่วงที่ 4 การนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและบทสรุป การเข้าใจสุญญตาไม่ได้หมายความว่าเราต้องปฏิเสธโลก หรือสิ่งที่เรามีอยู่ แต่หมายถึงการที่เราสามารถอยู่ในโลกได้อย่างอิสระ ปราศจากความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเรามองเห็นว่าทุกสิ่งเป็นเพียงการรวมตัวกันของเหตุปัจจัย เราจะสามารถประยุกต์ใช้แนวคิดนี้ในสถานการณ์ต่างๆ ของชีวิตได้ ยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของการทำงาน เรามักจะรู้สึกภาคภูมิใจในความสำเร็จ หรือท้อแท้ในความล้มเหลว แต่เมื่อเราเข้าใจสุญญตา เราจะมองเห็นว่าความสำเร็จหรือความล้มเหลว เป็นเพียงผลที่เกิดขึ้นจากปัจจัยหลายอย่าง ไม่ใช่เรื่องของตัวเราที่เก่งหรือแย่แต่เพียงผู้เดียว การมองเห็นเช่นนี้จะช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยไม่ถูกความรู้สึกดีใจหรือเสียใจจากผลลัพธ์มาครอบงำ ในด้านความสัมพันธ์กับผู้อื่น เมื่อเราเข้าใจว่าทั้งตัวเราและผู้อื่น ล้วนเป็นสุญญตา เราจะเริ่มมองเห็นความสัมพันธ์ของผู้คนด้วยสายตาที่เปิดกว้างและไร้อคติ เราจะเข้าใจว่าผู้อื่นก็มีความคิด ความรู้สึก และเหตุผลของตัวเอง ที่เกิดขึ้นตามปัจจัยต่างๆ เช่นเดียวกับเรา ความเข้าใจนี้จะช่วยให้เราลดความขัดแย้ง และเพิ่มความเมตตา ความกรุณาให้แก่กัน เพราะเรามองเห็นว่าทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่เชื่อมโยงถึงกัน ตอนนี้เราได้เดินทางมาจนถึงบทสรุปของการสำรวจความหมายอันลึกซึ้งของสุญญตา ตั้งแต่การทำความเข้าใจในมิติเชิงปรัชญาของพระพุทธองค์ จนถึงการประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน สิ่งที่เราค้นพบร่วมกันคือ สุญญตาไม่ใช่การไม่มีอะไรเลย แต่เป็นความจริงอันสูงสุดที่ปลดปล่อยเราจากความทุกข์ทั้งปวง หัวใจสำคัญของสุญญตาคือการมองเห็นว่าสรรพสิ่งล้วนเป็นอนัตตา คือไม่มีตัวตนที่แท้จริง ไม่เป็นของใคร และไม่ใช่เรา ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเรา ความคิดของเรา ความรู้สึกของเรา หรือโลกที่เราอาศัยอยู่ ล้วนเป็นเพียงการรวมตัวกันขององค์ประกอบต่างๆ ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปอย่างต่อเนื่องดุจกระแสธาร ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีสติ ลองสังเกตความคิดและอารมณ์ของตนเองในแต่ละวัน แล้วท่านจะเริ่มมองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทุกสิ่ง ความว่างไม่ได้ทำให้ชีวิตไร้ความหมาย แต่เป็นเสมือนผืนผ้าใบที่สะอาดบริสุทธิ์ ให้เราได้วาดภาพแห่งชีวิตตามที่ปรารถนาอย่างแท้จริง โดยปราศจากพันธนาการแห่งความยึดติด ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่าน ด้วยความเคารพในธรรม สวัสดีครับ